สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมก็เติมน้ำมันเข้าไปแล้วห้าถังนะครับ ถังละสิบแปดลิตรนะครับ นี่ก็คือรถที่น้ำเข้านะครับ เข้าไปในระบบไฮดรอลิกนะครับ ผมได้ถ่ายน้ำมันเก่าออกแล้วนะครับ แล้วก็ถ่ายทุกจุดนะครับ น้ำมันออกจากกระบอกไฮดรอลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือกระบอกยกผันดันสองตัวนะครับ ยูสายน้ำมันตัวเดินทั้งสองข้าง เนื่องจากข้อต่อและสายเป็นสนิม แล้วก็มีลวดแตกนะครับ ก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ หลังจากทำงานได้สักสิบชั่วโมงนะครับ ก็จะถ่ายน้ำมันออกจากรถทั้งหมดอีกครั้งนะครับ แล้วทำการต้มนะครับ ต้มให้ได้จุดเดือดนะครับ แล้วน้ำจะระเหยออกจากน้ำมันนะครับ หลังจากนั้นก็จะเติมน้ำมันรอบที่สองใส่ไปในรถนะครับ วันนี้นะครับ เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการเทสแรงดันรถนะครับ ตอนนี้ผมได้ติดตั้งตัวเทสแรงดัน หรือว่าตัว pressure gauge นะครับ นี่ก็คือตัว pressure gauge นะครับ ผมจะ mark สีไว้นะครับ แต่ละตัวนะครับ เนี่ยครับ มาตรฐานผมจะใช้แรงดันไฮดรอลิกทั้งคันรถนะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วน Pilot นะครับ ผมจะ mark ไว้ที่ สี่สิบ บาร์ นี่ก็คือสายเดินไปที่เกจ pilot นะครับ ต่อออกจากสายปั๊มสองเส้นนะครับ อันนี้ก็ไปที่ระบบตัวเดินกระบอกบูมนะครับ ส่วนอันนี้ไปที่ pilot นะครับ การทดสอบคนเดียวนะครับ ก็ต้องทำลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะ control ตอนสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็เร่งรถดึงบูมให้สุดนะครับ ทุกอย่างให้สุดให้หมดนะครับ แล้วก็ดูที่เกจแรงดันนะครับ ระหว่างเราควบคุมไปด้วยนะครับ จากการที่ผมถ่ายน้ำมันออกจากสายนะครับ เอาออกทั้งหมดนะครับ เกือบทุกเส้นนะครับ โดยเฉพาะเส้นหลักๆที่ไปกระบอกบูมนะครับ กระบอกไฮดรอลิกที่บูมนะครับ นะครับ ผมก็จะ mark เส้นไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการหลงนะครับ ที่น้ำเข้านะครับ ที่ผมปรึกษากับผู้รู้หลายๆท่านนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือซีลกระบอกนี้ผมรั่วนะครับ แล้วก็ไปทำงานในน้ำนะครับ เดินในน้ำ แล้วก็เดินจนท่วมแท็กนะครับ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเปลี่ยนซีลหัวใจไปนะครับ หรือว่าซีลจอยนะครับ รั่ว รั่วจนละเอียดนะครับ นี้ก็เป็นแนวทางการแก้ปัญหา เรื่องน้ำเข้าในระบบไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็ เพิ่มเติมในอนาคตก็ทำคลิปใหม่ ขึ้นมาก็รอติดตามนะครับ